มื้อนี้ฉันก็สิพาพวกเธอไปทัวร์อิตาลีเด้พวกเธอเอ้ย ย้อนหยังวะติ วันนี้เราก็จะกาง นั่น เว้าผิดอีกแล้ว เราจะมากางอะไร วันนี้เราจะกินอาหารอิตาเลียนจ้า ฉันก็กำลังล้างกุ้งล้างหยังไว้ ฉันสิเฮ็ดหยังกินวะติมื้อนี้ เมนูของเราวันนี้ก็คือสปาเกตตี้ บ่แม่นสปาเกตตี้ดอก เขาเอิ้นอีหยังวะ ก็ลืมชื่อเอิ้นมันแหมพวกเธอ เพราะว่ามันก็เอิ้นยากยาก บ่คุ้นปากของฉันนั่นแหม เบิ่งๆ ลีลาการสับกระเทียมของฉัน พวกเธอว่า เอ้ย ทำเซียนเหมือนเรียนมาพุ้นเด้ ก็ทำท่าเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพวกเธอเอ้ย ที่จริงก็ลีเอามันก็เลยเร็ว <laughs> หลังจากที่เฮาต้มเส้นจนว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ฉันก็สิเอาเส้นมาน็อกน้ำเด้อบัดนี้ เพื่อสิบ่ให้เส้นมันสุกเกินไป บ่ฉะนั้นน่ะมันสิบ่แซ่บ น็อกน้ำเสร็จฉันก็สิล้างจักสองสามน้ำนี่ละ เพื่อให้เส้นมันคายความร้อนออกเนาะ ถามว่าได้สูตรได้หยังมาแต่ไส ก็บ่อึดบ่อยากดอกพวกเธอ ว่อนเน็ตอยู่นั่นเด้ พวกเธอบ่เห็นติ <laughs> หลังจากที่ล้างเส้นล้างหยังพักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเธอ บัดนี้เฮาก็สิได้เวลามาทำครีมของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำครีมอัลเฟรโดค่ะ อันดับแรกฉันก็สิใส่ครีมสำหรับการทำอาหารลงไปนะจักสองถ้วย เราก็สิตามด้วยกระเทียมที่ฉันสับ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 เซียนๆ เหมือนเรียนมาตะกี้นี่แหละ หลังจากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยเปปเปอร์ หรือว่าพริกไทยป่นนั่นเองจ้ะ ใส่ลงไปเยอะๆ เลยนะจ๊ะ มันจะได้หอมพริกไทย แล้วถัดมาเราก็จะใส่เนยนะคะ จะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ แต่ถ้าเวลาเราใส่เนยเค็มอย่าไปใส่เกลือเยอะนะพวกเธอ เพราะว่ามันจะเค็มโพดซั้นเด้ <laughs> พอเฮาคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วมันก็สิเดือดปุ๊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 จักเล็กจักน้อย เฮาก็สิใส่กุ้งลงไปคนคนคนได้บัดนี้ จากนั้นเฮาก็สิรอให้กุ้งสุกจักครึ่งจักกลางก็พอ บ่ต้องสุกเบิดเด้อพวกเธอ สุกจักครึ่งจักกลางก็พอ แล้วฉันก็สิใส่เส้นลงไป อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นเส้นสปาเกตตี้เด้พวกเธอ เขาเอิ้นเส้นอีหยังวะ ฟูนีนีอีหยังสักอย่างเนี่ย ฉันก็จำบ่ได้ ฉันก็บ่แม่นคนอิตาลีเนาะ ฉันก็เว้าเป็นแบบว่าขัดๆ แน่ล่ะ ทูนหัวฉันก็บอกฉันหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าลิ้นฉันมันบ่ไปพวกเธอเอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ ให้เอาเป็นว่ามันชื่อประมาณนีนีอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเด้อ ตอนฉันลวกเส้นฉันก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้เด้พวกเธอเอ้ย เอามาใส่กระทะจั่งใดค่อยว่าเต็มกระทะพูนจูกู้อยู่ว่านี่แม่ หลายคักจนว่าใส่ทัพพีอันเดียวคนบ่ขึ้นพู้นแล้ว จนว่าฉันได้ใส่สองทัพพี พวกเธอก็เบิ่งเอาโลด ว่าแต่ฉันคนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ฉันก็เอิ้นทูนหัวของฉันมาซิมเด้อบัดนี้ ตักคำแรกแล้วบ่แล้ว ตักคำสองเพิ่นก็แนมหน้าฉันเป็นสีแปลกๆ พวกเธอฮู้บ่ว่าอีหยัง ฉันลืมใส่พาร์เมซานชีส พวกเธอเอ้ย ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของซอสอัลเฟรโด ฉันก็หัวว่าซั่น อันเพิ่นสิว่าบ่แซ่บเพิ่นก็บ่กล้าว่าน่ะนะพวกเธอ เพิ่นก็แนมหน้าฉันแล้ว เพิ่นก็ตักซิมรอบสองรอบสาม โอ้ย สีตัวทูนหัวของฉันน่ะนะ เป็นจั่งใด ย้านตั้งแต่เมียเสียหน้า ย้านแต่เมียบ่เฮ็ดให้กินอีก ก็บ่กล้าบอกถึงตัวว่าบ่แซ่บ แต่ฉันว่าฉันลืมใส่ชีสส่ำนั่นล่ะ เพิ่นว่า เออ ฉันก็ว่ารสชาติมันแปลกๆ พะนะ <laughs> ว่า ที่จริงชีสนี่ต้องใส่ไปพร้อมครีมตั้งแต่ขั้นตอนแรกพุ้นเด้พวกเธอ เพื่อให้ชีสมันละลายอหย่างจั่งซี้นะ แต่ว่าฉันก็ลืมเนาะ เออ บ่เป็นหยังดอก หลังจากนั้นพอคนทุกสิ่งทุกอย่างชีสเชิดอหย่างละลายเข้ากันเบิดแล้ว ฉันก็เลยเอิ้นมาซิมรอบสุดท้ายนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่า โอเค ใช้ได้แล้วพะนะว่า นี่ก็สิเป็นหน้าตาอาหารอิตาเลียนสปาเกตตี้ของเราในวันนี้นะจ๊ะ มากินกันเลยจ้า